สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Black Cat Tarot นะคะ กับการทำนายดวงแบบ Pick a Deck หรือ Pick a Card นะคะ ก็คือการทำนายดวงแบบการสุ่มเลือกกองไพ่นะคะ กับหัวข้อของเราวันนี้คือ เนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ แม่หมอก็จะทำนายแบบ โดยประมาณ การทำนายแบบลักษณะนะคะ ลักษณะของเนื้อคู่ของคุณว่าเขาจะมีลักษณะประมาณไหน หรือบุคลิกประมาณไหนนะคะ วันนี้ก็เช่นเดิมนะคะ แม่หมอมีกองไพ่เลือก 3 กอง แล้วสัญลักษณ์ของเราวันนี้นะคะ กองที่ 1 เป็นสัญลักษณ์ของผีเสื้อนะคะ กองที่ 2 เป็นนางฟ้านะคะ กองที่ 3 ก็คือทีมช้างเผือกนะคะ กติกาก็เหมือนเดิมค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะทำสมาธิ ให้นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือนะคะ ให้ขอพรท่าน แล้วหลังจากนั้นลืมตาขึ้นมาให้มองไปที่กองไพ่นะคะ ว่าสัญลักษณ์ไหนที่เรารู้สึกว่ามีพลังดึงดูดกับเรามากที่สุดก็ให้เลือกกองนั้นนะคะ แล้วแม่หมอก็ขอกำลังใจนะคะ แทนค่าครูด้วยการกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ เป็นการทำนายดวงแบบนี้นะคะ เป็นการทำนายดวงแบบโดยรวมนะคะ เป็นการรวบรวมพลังงานโดยรวม ซึ่งอาจจะไม่สามารถตรงกับทุกคนได้นะคะ ถ้าไหนดี อันไหนชอบ อันไหนถูกใจ เราก็นำไปเป็นไกด์ไลน์ให้กับตัวเราเองได้นะคะ แต่ถ้าอันไหนที่เราฟังแล้ว เราไม่ถูกใจ เรามองว่ามันไม่เหมาะกับตัวเรา หรือไม่ตรงกับตัวเรา ก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ก็คือไม่ต้องรับไปนะคะ ให้ถือว่าเข้ามา ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ส่วนใครที่ต้องการคำตอบที่เฉพาะเจาะจงก็หรือต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่แม่หมอได้ทาง LINE นะคะ LINE ID ก็คือ The Black Cat Tarot นะคะ หรือติดต่อไปที่ Facebook Page นะคะ ชื่อเพจ The Black Cat Tarot เช่นกันค่ะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆเลือกกองไพ่ได้แล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนายกัน เลยนะคะ โดยเริ่มจากเพื่อนๆกองแรกนะคะ ก็คือทีมผีเสื้อนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันที่เพื่อนๆกองแรกนะคะ ทีมผีเสื้อ กับหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะ วันนี้แม่หมอใช้ไพ่ชุด original นะคะ ในการทำนาย เรามาดูอันดับแรกเรามาดูพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้กันก่อนนะคะ ได้ไพ่สี่ดาบค่ะ ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ The Sun นะคะ พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ คุณเป็นคนสดใสร่าเริงค่ะ เป็นคนที่มีบุคลิกเป็นของตัวเอง เป็นคนสบายๆ เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสค่ะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นคนที่มีแบบว่า คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็เป็นได้นะคะ หรือถ้าคุณไม่ใช่คนมีชื่อเสียงคุณก็จะเป็นคนที่แบบว่า มีสังคมที่กว้างขวางอะค่ะ คืออาจจะมีคนที่รู้จักหรือคนรู้จักคุณ ในจำนวนที่ค่อนข้างกว้างแล้วก็เยอะอะค่ะ อันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้ว เนื้อคู่ของคุณ หรือของเพื่อนๆเนี่ย ทีมผีเสื้อเนี่ยเขาจะมีลักษณะประมาณไหนหรือมีบุคลิกประมาณไหนนะคะ Judgment ค่ะ 10 ไม้เท้า 7 ไม้เท้าค่ะ 5 ดาบ The Hermit ค่ะ พลังงาน ของเขานะคะ เนื้อก็คือลักษณะเนื้อคู่ของเพื่อนๆทีมนี้นะคะ ของทีมผีเสื้อนะคะ ลักษณะของเขานะคะ เขาเป็นคนที่ มีความละเอียดรอบคอบมากค่ะ แล้วก็เป็นคนที่รักความยุติธรรมสุดๆเลยนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่รักความยุติธรรมมาก เป็นคนที่ทำอะไรมีความละเอียด ความรอบคอบ เป็นคนที่ บางครั้งเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบว่าค่อนข้าง มีความดื้อในตัวนิดนึง ในบางครั้งนะคะ เขาก็แต่ คือเขาแต่เขารู้จักวางตัวค่ะ คนคนนี้เขาจะเป็นคนที่รู้จักวางตัว เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ เป็นคนที่มี บางครั้งเขาก็จะมีความแบบว่ามีความรักสันโดษอะค่ะ เป็นคนที่รักสันโดษ รักความเงียบสงบ แล้วก็เป็นคนที่ว่าเป็นคนที่ขยัน เป็นคนที่แบบว่า ถ้าเขาอยู่ในวัยทำงาน เขาก็จะเป็นคนที่แบบว่าทำงานเก่งอะค่ะ หนักเอาเบาสู้ ถ้าอยู่ในวัยเรียนก็คือเป็นคนที่ขยันเรียนสุดๆคนหนึ่งเลยนะคะเนี่ย แล้วก็เป็นคนที่ใจดีใจบุญ ใจบุญใจกุศลมากๆนะคะ พลังงานของเขานะคะ อันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมของเขา แต่เดี๋ยวเรามาดูลักษณะโดยรวมของเขาเพิ่มเติมกันนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขอไพ่อีก5ใบ โอ้โห The Hierophant The Fool ค่ะ The Sun ค่ะ อัศวินไม้เท้า สองไม้เท้า โอ้โห พลังงานเนื้อคน ของ บุคคลนี้นะคะ ก็คือเนี่ยของลักษณะเนื้อคู่ของเพื่อนๆทีมผีเสื้อเนี่ย เขาเป็นคนใจบุญใจกุศลใจดีมากๆเลยนะคะ เหมือนแบบว่าประมาณแบบว่าดวงพระเวสสันดรอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เขาเป็นคนใจบุญใจดีมากค่ะ เขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนมีชื่อเสียงคนหนึ่งเลยนะคะ หรือเป็นคนที่อยู่ในสังคมที่แบบว่าเป็น คนมีสังคมอะค่ะ เป็นคำว่ามีสังคมในที่นี้หมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นบุคคลที่แบบว่า คนรู้จักเขาค่อนข้างเยอะ คือเป็นคนมีหน้ามีตา แล้วมีคนที่ให้ความเคารพนับถืออย่างเงี้ยค่ะ เขาเป็นคนที่อยู่ เขามีบุคลิกที่เป็นคนง่ายๆ เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอะไรอะค่ะ เป็นคนแบบว่าสบายๆ คือแต่เวลาที่เขาทำงานเขาก็ทำงานนะคะ คือเขาเป็นคนที่เวลาทำงานอ่ะ เขาเป็นคนจริงจัง เป็นคนที่ละเอียดรอบคอบ ทำอะไรทำจริง แต่พอถ้าเขาไม่ได้อยู่ในเวลางานแล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะแบบว่าสบายๆสุดๆเลยอะค่ะ แบบว่าไม่ถือตัวไม่เย่อหยิ่ง เป็นคนที่แบบว่าเป็นกันเองสุดๆอะค่ะ แล้วก็คนคนนี้นะคะ มีเกณฑ์เป็น ชาวต่างชาติสูงมาก ชาวต่างชาติต่างแดน หรืออาจจะเป็นคนไทยที่ไปทำงานหรือไปเรียนที่ต่างประเทศ ก็เป็นไปได้สูงเหมือนกันนะคะ แล้วก็แม่หมออ่านว่า กับบุคคลคนนี้เพื่อนเพื่อนอ่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้รู้จักกับเขาในลักษณะคือ การทำงานร่วมกันหรือ เรียนที่เดียวกัน ประมาณนี้นะคะ คือหรือว่าแบบว่าเคยเรียนที่เดียวกันหรือเรียนอยู่ที่เดียวกัน หรือว่าเคยทำงานที่เดียวกันอย่างนี้ก็เป็นได้นะคะ จะเป็นเหมือนกับแบบว่าคล้ายๆแบบว่า รู้จักกันโดยเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ มีงานเป็นตัวเชื่อมอะค่ะ ให้ทำได้ให้ได้รู้จักกับบุคคลคนนี้นะคะ กับเนื้อคู่ของคุณเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมของเขานะคะ อันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมของเนื้อคู่ของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ ก็แม่หมอก็ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะได้พบได้เจอกับ เนื้อคู่ของคุณคู่แท้คู่ชีวิตกันทุกๆคนนะคะ แม่หมอก็สุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอให้เพื่อนๆกลุ่มนี้ มีแต่ความสุขมีแต่ความสมหวังนะคะ หากใครยังไม่เจอเนื้อคู่แม่หมอก็ขอให้เจอในเร็วๆวันนี้นะคะ และแม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามา รับฟังคลิปนี้กันนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีได้เจอเนื้อคู่บุคคล ที่ตามที่แม่หมอได้ทำนายไปแล้วนะคะ เนี่ยใจบุญสุนทานสุดๆใจดีสุดๆเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วแม่หมอขอจบคำทำนายไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวไปต่อกันที่เพื่อนๆกลุ่มที่2เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันกับเพื่อนๆกลุ่มที่2นะคะ คือทีมนางฟ้านะคะ กับหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่ของคุณคือใคร ลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะประมาณไหนนะคะ จะเป็นประมาณไหนหรือบุคลิกของเขา จะประมาณไหนนะคะ เราแต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มกันที่พลังงานโดยรวมของ เพื่อนๆทีมนางฟ้ากันก่อนนะคะ คุณได้ไพ่ ราชาไม้เท้าได้ไพ่ อัศวินเหรียญได้ไพ่ราชาเหรียญพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ คุณเป็นคนที่ มีความเป็นผู้นำอะค่ะ มีความเป็นผู้นำสูง คุณเป็นคนที่ลักษณะคุณดูภูมิฐานนะคะดูดีดูภูมิฐาน แล้วคุณก็เป็นคนที่ใจใหญ่ใจปั้มใจป๋าประมาณนี้ค่ะ คือคุณเป็นคนที่ถ้าคุณทำอะไร คุณเป็นคนที่กล้าเสี่ยงกล้าลงทุน กล้าที่จะ ให้อะค่ะ คือคุณเป็นคนที่ใจใหญ่ใจกว้างมากๆอะค่ะ แล้วอันนี้ก็คือพลังงานโดยรวมนะคะของเพื่อนๆกลุ่มนี้ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเนื้อคู่ของคุณล่ะเขา คือใครเขามีลักษณะประมาณไหนหรือบุคลิกของเขาอะค่ะจะประมาณไหน โอเคค่ะใบแรกได้ The Judgment นะคะ ขอโทษค่ะ The Justice ค่ะแล้วก็ The Hermit นะคะ The Lover ค่ะ ราชาเหรียญแล้วก็สองถ้วย ลักษณะนะคะกับเนื้อคู่ของเพื่อนๆทีมนี้นะคะเขาก็มีความคล้ายคุณนะคะคือเขาจะเป็นคนที่ลักษณะดูดีดูภูมิฐานคนหนึ่งเหมือนกันนะคะคนคนนี้ คือคุณก็เหมือนว่าคุณก็จะมองหาคนที่ลักษณะคล้ายๆคุณก็เป็นได้นะคะแล้วก็เขามีความ ละเอียดมีความรอบคอบเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบมากทำอะไรเป็นขั้นเป็นตอนคือ โดยเฉพาะเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมสุดๆนะคะคนนี้ คือความยุติธรรมเนี่ยมาเป็นที่หนึ่งเลยสำหรับเขา เขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่รู้จักคนเยอะนะคะเข้ากับคนได้ง่ายคือ เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีอะค่ะแล้วก็แต่ในบางครั้งเขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า รักสงบรักสันโดษ คือในบางครั้งเขาค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนแบบว่าก็อยากอยู่คนเดียว ประมาณนี้ค่ะคือเขารู้จักคนเยอะคือเขารู้จักวางตัวค่ะแต่เวลาเขาอยู่กับคนหมู่มากเขาก็จะเป็นคนที่อัธยาศัยดีมี สัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้างอย่างเงี้ยค่ะเขารู้จักเข้าสังคมรู้จัก เข้าหาคนรู้จักพูดคำพูดคำจาเขามีเสน่ห์ค่ะเขารู้จักวางตัวค่ะแต่ในบางครั้งถ้าในบางครั้งที่เขารู้สึกว่าโอเคตอนนี้เขาอยากอยู่คนเดียวเขาก็จะปลีกตัวออกมาอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีในบางโมเมนต์ที่เขารู้เขาจัดการตัวเองได้ค่ะว่า ในตอนนี้ถ้าเขาต้องการเวลาที่จะอยู่คนเดียวนะเขาก็จะปลีกตัวออกมาเขาก็จะ เหมือนคล้ายเป็นคนที่ มีความสันโดษอยู่ในตัวเองด้วยค่ะอันนี้ก็คือ ลักษณะโดยรวมของเขานะคะเดี๋ยวแม่หมอจะมาเปิดไพ่เพิ่มเติมอีก5ใบนะคะเราจะมาดูลักษณะโดยรวมของเขาเพิ่มอีกนะคะ10ถ้วยค่ะ เจ้าชายถ้วย10เหรียญ อัศวินถ้วย ก็2ดาบนะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะคนนี้เป็นคนรักครอบครัวมากๆก็คือ ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็เรียกประมาณว่า family man นะคะคนนี้นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเป็นคนที่รักครอบครัวสุดๆคนหนึ่งเลยนะคะเป็นแม่บ้านแม่เรือนเป็นแม่ศรีเรือนประมาณนี้ค่ะแล้วก็ ลักษณะของเขานะคะเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนใจดีใจดีมากๆชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะเขาเป็นคนที่แบบว่า เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับทุกคนนะคะเป็นคนที่แบบว่าคือแล้วเขาจะเป็นคนที่ รู้จักพูดด้วยนะคะ คือเป็นคนที่เกลาคำพูดเป็นคำพูดของเขาอะสามารถช่วยเหลือคนบางครั้งคือเหมือนกับว่าช่วยเหลือหรือให้กำลังใจกับคนอื่นได้อย่างเงี้ยค่ะ จะแบบว่า เป็นที่ปรึกษาหรือเป็นที่ที่พึ่งพาของคนอื่นหรือคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แม่หมอมองว่า คุณอาจจะได้เจอกับเขาในลักษณะแบบว่า เหมือนการแบบ คุณอาจจะได้เจอกับเขาในลักษณะเหมือนการเดินทางอะค่ะคือเหมือนกับว่าคุณอาจจะเดินทางไป ใน ไปเที่ยวหรือไปทำบุญหรือเป็นลักษณะไปในการเหมือนว่าไปในแบบลักษณะแบบการพักผ่อนหย่อนใจอย่างเงี้ยค่ะคืออาจจะเจอกันโดยการที่เหมือนอาจจะแบบว่าเดินทางไปทำบุญหรืออาจจะเป็นการเป็นเดินทางไปกับ การที่ เขาเรียกอะไรอะคะเหมือนกับว่าการเป็นอาสาสมัครอย่างเงี้ยค่ะไปตรงนู้นตรงนี้ไปช่วยเป็นการที่รวมกลุ่มรวมทีมไปทำประโยชน์ให้กับสังคมทำประโยชน์ให้กับโดยรวมอย่างเงี้ยค่ะหรือจะเป็นการไปเที่ยวแบบว่า ไปเที่ยวอย่างเฉยๆอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะก็คือลักษณะของการที่คุณจะได้เจอกับเขาอะค่ะมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะว่าเป็นการเดินทางแล้ว เราได้เจอกันอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะ หรือว่า เป็นการคำทำนายโดยรวมนะคะโดยรวมๆนะคะกับ เนื้อคู่ของเพื่อนๆกลุ่มที่2กับทีมนางฟ้านี่นะคะ แม่หมอก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะจะได้เจอจะได้พบจะได้เจอกับเนื้อคู่คู่แท้คู่ชีวิตกันทุกๆคนนะคะ สุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอให้ทุกคน มีแต่ความสุขสมหวังนะคะหากใครยังไม่เจอเนื้อคู่ก็ขอให้คุณได้เจอได้สมหวังในเร็วๆวันนี้นะคะสุดท้ายนี้แม่หมอก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้กันนะคะขอบคุณมากนะคะเดี๋ยวแม่หมอขอจบคำทำนายของกลุ่มที่2ไว้เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เพื่อนๆกลุ่มที่3กันเลยค่ะ โอเคค่ะเรามาต่อกันกับเพื่อนๆกลุ่มที่3นะคะกับทีมช้างเผือกนะคะ กับหัวข้อที่ว่าเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะแม่หมอก็จะทำนายแบบว่าลักษณะโดยรวมของเขานะคะว่าเนื้อคู่ของคุณคนนี้เขามีลักษณะประมาณไหนหรือบุคลิกประมาณไหนนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนนะคะว่าพลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้ พลังงานโดยรวมของคุณเป็นประมาณไหนนะคะว่าพลังงานเนี่ยจะตรงกับคุณไหมนะคะ คุณได้ไพ่ ราชาถ้วย 7ถ้วย 7เหรียญนะคะ พลังงานโดยรวมของคุณนะคะ คุณเป็นคนใจดี เป็นคนที่มีความอบอ้อมอารีนะคะ เป็นแบบว่า คือถ้าคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีต่อลูกต่อหลานอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าคุณยังอยู่ในวัยที่ ในวัยเรียนหรือในวัยทำงาน คุณก็จะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่ใคร่อย่างเงี้ยค่ะ คือ ผู้ใหญ่จะมักจะเมตตาคุณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คุณเป็นคนที่เป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ เป็นคนชอบจินตนาการ ช่างคิดช่างฝันอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความขยัน ในการทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณก็จะทำจนแบบว่าจนคุณเห็นผลเห็นกำไรหรือเห็นผลงานของตัวคุณเองอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็คือลักษณะโดยรวมแล้วก็พลังงานโดยรวมของเพื่อนๆกลุ่มนี้นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะว่าแล้วเนื้อคู่ของคุณคือใครลักษณะเนื้อคู่ของคุณนะคะ เขาจะเป็นประมาณไหนหรือเขาจะมีบุคลิกประมาณไหนนะคะ ห้าดาบค่ะ ราชินีเหรียญ The Wheel of Fortune สามดาบ ราชาถ้วย คนคนนี้ ก็คือเนื้อลักษณะเนื้อคู่ของเพื่อนๆทีมที่3นะคะ ทีมช้างเผือกนะคะ คนคนนี้เขาจะมีลักษณะที่มีอย่างหนึ่งที่คล้ายๆคุณนะคะ เขาจะเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอ้อมอารีคล้ายๆกับคุณเลยค่ะ แต่เขาจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เขาจะเป็นคนที่ มีความมั่นใจ มีความเฉลียวฉลาด โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นคนที่มีไหวพริบ มีฉลาด มีการแบบว่า เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือนักลงทุนก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ กับพลังงานโดยรวมของเขานะคะ ส่วนบุคลิกของเขานะคะ ลักษณะของเขาเขาจะเป็นคนที่ ดูภูมิฐานดูดีอะค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าดูแพงดูแบบดูหรูดูแพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะมีลักษณะที่แบบว่า เป็นบุคลิกดูดีอะค่ะ แล้วคนคนนี้นะคะ แม่หมออ่านว่าเขาเป็นคนที่ เป็นเนื้อคู่ที่เป็นพรหมลิขิตกับคุณเลยนะคะ คือมันเป็นพรหมลิขิตมาให้ได้เจอกันนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่ตั้งแต่ชาติปางก่อนเลยก็เป็นได้นะคะ แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะมาขอเปิดไพ่เพิ่มอีก5ใบนะคะ เพื่อมาดูลักษณะโดยรวมของเขาเพิ่มกันนะคะ ได้ไพ่7ถ้วยอ๋อเด่นนี่เด่นชัดเลยนะคะได้ไพ่ราชาดาบเด่นชัดเลยนะคะว่าเขามีความคล้ายคุณตรงนี้นะคะ ตรงที่เป็นคนที่ จิตใจอบอ้อมอารี เป็นคนที่แบบว่า ช่างคิดช่างฝันมีไอเดีย เป็นคนเป็นแนวนัก เป็นนักครีเอทีฟ เป็นคนที่แบบว่า ชอบแบบ จินตนาการหรือว่า organize ออกแบบ คิดงานนู่นงานนี่ใหม่ๆ งานสิ่งใหม่ๆตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ ได้ไพ่ The Hermit นะคะ ได้ไพ่ The Fool ได้ไพ่ The High Priestess ก็คือเขาเป็นคนที่ มีลักษณะเฉพาะตัวของเขาเลยนะคะ เขาเป็นคนที่มีบุคลิกเป็นของตัวเอง มีความโดดเด่น คืออาจจะเป็นอาร์ตตัวแม่อาร์ตตัวพ่อก็เป็นได้เลยนะคะ คือเขาเป็นคนมีความสามารถ มีความสามารถมากๆ โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่อง เขาเป็นคนที่ มีความสามารถหลากหลายเลยนะคะ คนคนนี้คือเป็นคน เก่งอะค่ะ เก่งเกี่ยวกับไม่ ถ้าเป็น ไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองหรือแม้เกี่ยวกับเรื่อง ศิลปะศิลปิน หรือเกี่ยวกับถ้าเป็นผู้หญิงก็เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะคะ คือเขาเป็นคนที่ มีความ เป็นศิลปินในตัว เป็นคนที่มีความสามารถในทางด้านนี้อะค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ บุคลิกของเขาอะ เขาเป็นคนรู้จักวางตัวนะคะ คือเขาเป็นคนที่รู้จักเข้าหาคนนะคะ คือถ้าเขาอยู่ ในที่ที่แบบว่าอยู่กับผู้ใหญ่ เขาก็จะเป็นคนที่นิ่งๆ ดูสุขุม ดูเป็นคนที่มีบุคลิกที่เป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้นำ มีความเป็นผู้นำอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเขาอยู่กับคุณหรือในนอกเวลางานอย่างเงี้ย เขาก็จะเป็นคนที่สบายๆ เป็นคนที่แบบว่าไม่ยึดติดกับอะไร ไม่ยึดติด กับชื่อเสียงเงินทอง จะเป็นคนที่แบบว่า easy ง่ายๆ อะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ คือเขาเป็นคนที่ วางตัวเป็นนะคะ คนคนนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ แม่หมอมองว่าเขาเป็นคู่ของคุณมาจากอดีตชาติเลยอะค่ะ แบบว่าเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย บางครั้งแต่บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่า พูดจาตรงไปตรงมานะคะเขาเป็นคนที่อาจจะ เขาคิดยังไงเขาก็อาจจะพูดอย่างนั้นนะคะคือเป็นคนที่ พูดตรงอะค่ะ จนบางครั้งบางคนอาจจะมองเขาว่าเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ใน บางช่วงก็อาจจะเป็นดูเหมือนเป็นคนที่ปากร้ายแต่ใจดีใจดีมากๆนะคะคนคนนี้ที่สำคัญเขาใจดีมากเขาอาจจะพูดจาตรงไปนิดนึงแต่เขาใจดีมากค่ะ แล้วแม่หมอมองว่านะคะ คุณอาจจะได้เจอกับเขาในลักษณะแบบว่า มันเป็นการเหมือนแบบว่า เป็นเรื่องบังเอิญนะคะเป็นแบบในลักษณะที่แบบว่าเหมือนแบบ เหมือนพรหมลิขิตมันทำให้ได้มาเจอกันอาจจะเจอกันโดยบังเอิญโดยที่ไม่คาดคิดโดยที่แบบว่า อาจจะแบบเหมือน คุณอาจจะไป ทำบุญหรือไปเที่ยวหรือไป คือคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะไปเจอกันอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นในสถานที่ที่แบบว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า คาดไม่ถึงอะค่ะ คือเป็นลักษณะที่คุณจะได้เจอกับเขานะคะ เนี่ยค่ะมันคือลักษณะมันจะเป็นโดยรวมมันจะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ลักษณะหรือบุคลิกโดยรวมของเนื้อคู่ของเพื่อนๆกลุ่มที่3นะคะก็คือทีมช้างเผือก แม่หมอก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะได้เจอกับเนื้อคู่คู่แท้คู่ชีวิตกันทุกๆคนนะคะ แม่หมอก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสมหวังนะคะหากใครยังไม่เจอเนื้อคู่ก็แม่หมอก็ขออวยพรให้สมหวังให้เจอในเร็วๆวันนี้นะคะโดยเฉพาะเพื่อนๆกลุ่มนี้เนื้อคู่ของคุณเนี่ยบอกเลยว่า เป็นเนื้อคู่กันมาแต่ชาติปางก่อนเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ ดูดีแล้วก็ใจดีมากๆเลยนะคะ โอเคค่ะแม่หมอก็ขอจบการทำนายคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้กับแม่หมอด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคลิปหน้าแม่หมอจะทำหัวข้อเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะแม่หมอไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะ